โรงเรียนบ้านหว้านเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านหว้าน หมู่ที่ 5 ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ 9 ไร่ 3 งาน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่ให้บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหว้าน และบ้านหนองสองแมว หมู่ที่ 5 ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 49 คน มีบุคลากรสายบริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีเขียว ปรัชญาประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานดังต่อไปนี้ นางสาวกาญจนาภรณ์ คำแพงราช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววิไลวรรณ สุรวณิชกุล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวพรทิมา สีทองเขียว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวกาญจนาภรณ์ คำแพงราช หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล และนางสาวสมพร รอดชมพู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ผลงานและรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านหว้านผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ผลการประเมินอยู่ในระดับดี ได้รับรางวัล โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2564 เป็นสถานศึกษาที่มีคะแนนการสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และเป็นสถานศึกษาที่มีคะแนนการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ทั้งวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ นักเรียนได้รับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และได้เข้าร่วมการแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกีฬากลุ่มนาบัวสร้างแป้น ประเภท วิ่งอนุบาลหญิง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภท มาราธอนหญิง ด้านผู้บริหารและครู นางสาวกาญจนาภรณ์ คำแพงราช ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีอำเภอเพ็ญ ประเภทผู้บริหาร และนางสาววิไลวรรณ สุราวณิชกุล ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีอำเภอเพ็ญ ประเภท ครูผู้สอน เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 67 สถิติการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็น 100% การเตรียมความพร้อมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตามนโยบาย โรงเรียนมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน คือ การให้การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม โดยสร้างหลักประกันว่า ทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม มีการส่งเสริมการใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในการสนับสนุนการจัดการศึกษา ตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนส่งเสริมให้ครูมีความมุ่งมั่น กระตือรือร้นในการพัฒนาตน พัฒนาคน และพัฒนางานที่ได้รับมอบหมาย สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เน้นกระบวนการคิด รูปแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีกระบวนการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ถูกต้องตามหลักวิชาการ เหมาะสมกับผู้เรียนและธรรมชาติวิชา มุ่งพัฒนาสมรรถนะสำคัญ ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์และคิดสร้างสรรค์ ด้านการสื่อสาร ด้านการแก้ปัญหา และการใช้เทคโนโลยี สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โรงเรียนบ้านหว้านมีกระบวนการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีระบบการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ประเมินผลการใช้หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน โดยสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครอง นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านและทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดการเรียนการสอนใช้แหล่งเรียนรู้ ข้อมูลสารสนเทศ วิจัยในชั้นเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้สอดคล้องกับผู้เรียนและชุมชน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีวิถีชีวิตเป็นสุข มีกลไกการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้ทุกรายวิชา เน้นการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และมีจิตสาธารณะ เพื่อส่วนรวมและชุมชนต่อไป